เรื่องของการเมืองบ้านเรานะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ นายกรัฐมนตรีของไทยนั้นจะเดินทางไปร่วมประชุมอาเซียนซัมมิตที่กรุงเนปิดอว์ประเทศสหสหภาพเมียนมานะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะใช้โอกาสนี้นะคะชี้แจงสถานการณ์การเมืองไทยต่อที่ประชุมอาเซียนซัมมิตด้วย ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ เรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นลดการพูดจาที่ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกแสดงความเป็นห่วงการเจรจาพูดคุย เพราะในช่วงที่มีสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองขณะนี้ อยากให้ทุกฝ่ายค่ะลดการพูดจาในเชิงที่ทำให้เกิดความแตกแยกสำหรับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกท่านมีความหวังดี แต่อาจจะมีการสื่อสารที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนขึ้นได้ ดังนั้นการแก้ปัญหาของประเทศต้องใช้เวลา แต่หากทุกฝ่ายค่ะยังอ้างความชอบธรรมและความถูกต้องของตนเอง ก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เดี๋ยวฟังมุมมองนี้จากทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งในปัจจุบันก็อยากให้ทุกพวกทุกฝ่ายนั้นลด การพูดจาในเชิงที่ทำให้เกิดความแตกแยกไปมากกว่านี้ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกท่านก็มีความหวังดี อาจจะมีการสื่อสารที่มีความ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่บ้างแต่ผมคิดว่ามองที่เจตนาเป็นหลัก นะมันจะทำได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของ กลไกต่างๆที่จะต้องดำเนินการทำอย่างไรทั้งสองฝ่ายนั้นจะมุ่ง ไปหาผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักว่าทำยังไงประเทศชาติบ้านเมืองจะปลอดภัย แล้วก็หาหนทางในการแก้ปัญหานั้นให้ได้ ตราบใดที่ทุกพวกทุกฝ่ายยังคง อ้างความชอบธรรมอ้างความถูกต้องมันก็แก้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ
ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ กล่าวด้วยว่ายังไม่มีการหารือถึงการปรับลดกำลังทหารที่ตั้งจุดตรวจความมั่นคง หลังมีการต่ออายุพรบความมั่นคง โดยสอรสนะคะคงอยู่ระหว่างการพิจารณา และฝ่ายกองทัพก็ได้จัดตัวแทนเข้าร่วมประชุมในการเสนอแนวทางในการดำเนินการ แต่ว่าตำรวจต้องให้ความมั่นใจได้ว่าจะดูแลสถานการณ์ได้ ทางด้านของนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีนั้นเตรียมที่จะเดินทางไปประชุมอาเซียนซัมมิตที่เมืองเนปิดอร์สหภาพเมียนมาในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะมีการสรุปถึงความพร้อมใน สาม เสาหลักได้แก่การเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของแต่ละประเทศโดยรัฐบาลไทยค่ะก็จะใช้โอกาสนี้ชี้แจงสถานการณ์ทางการเมืองไทยว่ายังยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยและอยากจะให้มีการเลือกตั้ง
เสาการเมืองเสาเศรษฐกิจเสาวัฒนธรรมนั้นเนี่ยความพร้อมของประเทศในอาเซียนรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมเช่นไรบ้าง แล้วก็โดยเฉพาะเสาการเมืองเราก็จะได้ชี้แจงให้เขาเข้าใจถึงการก้าวไปของประเทศไทยที่ทุกฝ่ายเนี่ยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้ว อยากจะเห็นมีการเลือกตั้งแต่บังเอิญมีปัญหาบางประการที่ฝ่ายผู้ประท้วงโดยคุณคุณสุเทพเนี่ยต้องการบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องไปเล่าให้เขาฟังเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยประเทศไทยก็ยังยึดมั่นในขบวนการประชาธิปไตยให้มีการเลือกตั้ง
ทางด้านของนายนีล ชมิดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและเศรษฐกิจแห่งรัฐบาเดน เวิร์ทแทมแบกประเทศสหพันธรัฐเยอรมนีนะคะพร้อมคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือประเด็นเกี่ยวกับภาพรวมของเศรษฐกิจในสถานการณ์ความขัดแย้งที่มีการชุมนุมมานานกว่า หก เดือนทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะคะก็เป็นห่วงสถานการณ์ในประเทศไทยแต่ยังเชื่อมั่นศักยภาพและนโยบายเศรษฐกิจกลไกการตลาดของไทยและก็เชื่อว่าปัญหาการเมืองจะคลี่คลายได้ภายใต้แนวทางตามระบอบประชาธิปไตย